ครับ วันนี้เฮาจะมาอู้เรื่องก๋านปริวรรตภาษาล้านนากั๋นต่อนะครับ หันก่อ มัน <laughs> ยุ่งยากนะครับ อันภาษาล้านนาของเฮานะ มันเกิดมาอยู่ประมาณ 400-500 ปี๋มาแล้วนะครับ ตี้ผ่านมานะ มันก็คล้ายๆ กับภาษาไทยนะ <laughs> มันอย่างว่ามันใก้เคียงกั๋นเนาะ ภาษาอัน <laughs> ภาษามันตระกูลไตเหมือนกั๋นนะ <laughs> แต่อย่างว่าตี้มามันบ่เหมือนกั๋น ผมก็ได้เล่ามาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ หันก่อ เพราะฉะนั้นก๋านตี้เฮาจะเอาภาษาล้านนาของเฮาไปอธิบายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยเฮานี่นะครับ เฮาจะต้องใจ๊ก๋านปริวรรตภาษานะครับ มันก็ยุ่งยากกั๋นได้แม่มัน เฮาใจ๊ภาษาไทยมาเขียน โอ้ ภาษาล้านนามันมีหลายสำเนียงอะครับ หันก่อ สำเนียงไตยวน ไตลัวะ ไตลื้อ ไตเขิน ไตยองนะ โอ้โห มันอู้บ่เหมือนกั๋นนะครับ มันบิดเบี้ยวเสียงกั๋นไป เอกโทตรีจัตวา มันออกบ่ตัดกั๋นนะครับ หันก่อ มันมีอันสำเนียงไตยวนสำเนียงเดียวเท่านั้นนะครับ หันก่อ ตี้มันออกอันภาษาอันเอกโทตรีจัตวานี่ใก้เคียงอันภาษาไทยตี้สุดนะครับ <laughs> อันไตลื้อนะมันบิดเบี้ยวเลยนะครับ เอาเอก เอาจัตวาไปเป๋นเสียงตรี เอาเสียงตรีไปเป๋นเสียงโท เอาเสียงอันเอก อันเสียงตรีไปเป๋นเสียงโทปกตินะ มัน โอ้ มันมั่วกั๋นไปหมดนะครับ มันเป๋นไงมา เพราะฉะนั้น เฮาจะต้องใจ๊อัน <laughs> สำเนียงไตยวนเป๋นหลักนะครับ <laughs> ใผจะเขียนเป๋นอันสำเนียงไตลื้ออันหรือไตยองก็ไปคิดค้นกั๋นเอาเองนะครับ หันก่อ เฮาไปก่อยเลยนะครับ ไปก่อยนะครับ ครับ อันตี้ผมปริวรรตนี่นะฮะ คนเฮา จาวล้านนาเฮาควรจะมีหลักก๋านนะครับ ว่าหลักก๋านปริวรรต หันก่อ ผมเองนี่ได้ใจ๊หลักก๋านของอันข้อตกลงในก๋านปริวรรตอักษรธรรมล้านนาเป๋นอักษรไทยก๋างเนี่ย ของนะครับ ของ <laughs> อัน เนี่ยหันก่อ ของโครงก๋านศูนย์ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ อันสิงหา 28 นะครับ หันก่อเนี่ย เปิ้นตกลงกั๋นไว้เมื่อป๋ายปี๋ 28 นะครับ หันก่อ เปิ้นตกลงก๋านเขียนไว้อะ มันก็ยังว่านะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่ามันก็ทำได้อยู่สามแบบหรือสามรูปแบบนะครับ หันก่อ เอาก็ไปก่อยแล้ว หันก่อ หันก่อ แบบตี้นึ่ง เอาไปก่อยเลยนะ ไปไล่ก่อยเลย โอเค ข้อตกลง หันก่อนะ ประชุมเรียบร้อยแล้ว เปิ้นแบบตี้นึ่งเนี่ย หันก่อ ก๋านปริวรรตโดยก๋านเทียบอักษรและเครื่องหมายทุกชนิด หันก่อ ตี้ปรากฏในต้นฉบับโดยเคร่งครัด หันก่อ เปิ้นก็เอามาประกอบกำกั๋นมา อันนี้ อันแบบตี้ 1 นี่เปิ้นจะเอาไว้เขียนอันหลักศิลาจารึกเอกสารสำคัญสำคัญในโบราณนะ เฮาบ่ยุ่งละ แบบตี้ 2 แล้วครับ ก๋านปริวรรตโดยใช้อักษรและวิธีผสมอักษรแบบไทยก๋าง หันก่อ ก็ยืมเอาเนี่ยเหมือนกั๋น หันก่อ ยืมเอาตั๋วอันอักษรไทยก๋างนี่มา ยืมมาเทียบเป๋นตั๋วอักษรนั่นแหละ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมา ก็แบบภาษาไทยผสมภาษากั๋นมานะ แล้วก็อ่านกั๋นไป มันก็คล้ายๆ กับแบบตี้ 1 นั่นแหละ หันก่อ อันแบบตี้ 3 นะครับ แบบตี้ 3 ก๋านปริวรรตโดยใจ๊อันอักษรไทยก๋างเนี่ย ก็เอาภาษาไทยนั่นแหละมาบันทึกกำอ่านในภาษาถิ่นล้านนา หันก่อ นั่นน่ะ บันทึกกำก็เปิ้นอู้มาได้เปล่งเสียงออกมาก็เอาเขียนไปอย่างนั้นแหละ หันก่อนะ เป๋นไง หันก่อ มันเป๋นอย่างนั้น หันก่อ อันนี้คือหลักก๋านของสามแบบตี้อันศูนย์ส่งเสริมอันศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่าเป๋นอี้นะ ถ้าเฮาใจ๊หลักก๋านอันนี้มา มันก็จะใก้เคียงกั๋นหน่อยนะครับ ทีนี้เฮาไปก่อยเลยนะครับ อันภาษาอันตี้อันปริวรรต หันก่อ หันก่อ อันนี้เป๋นก๋านปริวรรตแบบตี้ 3 นะครับ ต๋ามสำเนียงกำอู้ของไตยวนเจียงใหม่นะครับ หันก่อ สำเนียงไตยวนนะครับ ไตยวนเจียงใหม่นะ หันก่อ อันไตยวนเจียงใหม่เปิ้นมีอัน <laughs> เสียงโทพิเศษเนี่ย ล่า ป้น หันก่อ เจ้า อันไตลื้อเปิ้นบ่ได้แล้วครับ เปิ้นออก เปิ้นบ่มีเสียงนี้นะครับ เปิ้นอยู่ เปิ้นจะเจ้า เขา ลา หยังก็ว่าไปเลยนะครับ มันไปว่าไป มันต่ำ เสียงกด เสียงต่ำลงมาแล้วก็ หันก่อ ไอ้กวนแก๋มเนี่ย เสียงจัตวาน่ะ กวนแก๋ม <laughs> มันจะขึ้นไปปุ๊บปุ๊บ ใก้ๆ เสียงตรีไปอะ มันปิ้นกั๋นเนี่ย อย่างก็ว่าอดเนี่ย อดเนี่ย อดเนี่ย เจียงใหม่นั่น ไตยวนเจียงใหม่เปิ้นอดนะครับ อด <laughs> เปิ้นออกเสียงจัตวานะ อันไตลื้ออด ก็อด <laughs> อด มันไปอย่างนั้น หันก่อ เนี่ย มันเสียงจัตวาของอันปิ้นไปหมดนะครับ ปิ้น มันปิ้นลายกับไอ้สำเนียงไตยวนไปหมดนะครับ อันของไตยวนนี่เปิ้นใก้เคียงอันภาษาอันเอกโทตรีจัตวาเปิ้นใก้เคียงกับภาษาไทยแล้วครับ หันก่อ หันก่อ ก็เลยจึงเอามาใจ๊เขียนค่าวเนี่ย หันก่อ วันนี้เขียนปริวรรตภาษาล้านนาแบบตี้ 3 นะครับ ต๋ามสำเนียง อันต๋ามตี้สภาวัฒนธรรม อันศูนย์ส่งเสริมอันศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเปิ้นตกลงไว้ว่านั่นน่ะ แบบตี้ 3 นะ หันก่อ แต่ก็ยังว่าเนาะ เปิ้นอันอู้ต้านบ่ได้ เปิ้นก็ลืมไปเนาะครับ ว่าสมัยนั้นน่ะ อันภาษาไทยมันเป๋นระบบห้าเสียงนะครับ หันก่อ อันภาษาล้านนามันเป๋นระบบหกเสียงนะครับ หันก่อ หกเสียงอะ ถ้าอู้สำนวนไตยวนนะครับ หันก่อ เพราะฉะนั้นอันเสียงตี้เปิ้นเขียนบ่ได้ เปิ้นมาเขียนเอาห้าเสียงมาเขียนหกเสียง มันบ่ได้ครบอะครับ หันก่อ อันโดยเฉพาะอันตี้นำมาเขียนบ่ได้ก็คืออันนี้เนี่ยนะ เสียงโทพิเศษ โทเนี่ยนะ โทพิเศษ ล่า <laughs> ป้น เจ้า เนี่ย เจ้า หันก่อ เนี่ย ฮือ หันก่อ เนี่ย เปิ้นเขียนบ่ได้ก็บ่มีสำเนียง บ่มีวรรณยุกต์ในนี่นะครับ หันก่อ ผมเองก็เลยเอาจุดไว้ประดับไว้นะครับ หันก่อ จุดไว้ประดับในก๋านเสียงโทพิเศษเนี่ย โทเมืองเนี่ย หันก่อ วัดพระสิงห์เปิ้นใจ๊ตั๋วเอียงนะครับ <laughs> เปิ้นใจ๊ตั๋วเอียงแล้วเปิ้นบอกว่าเป๋นเสียงตรีเพี้ยนเนี่ย โอเคนะครับ แต่เสียงตรีเพี้ยนหรือโทพิเศษเนี่ยก็มันก็อยู่กึ่งก๋าง อันเสียงโท ระหว่างเสียงโทไปเถิงเสียงตรีนั่นนะ หันก่อ เนี่ยนะ อยู่กึ่งก๋างนั่น หันก่อ มันเป๋น หันก่อ ก็สุดแล้วแต่ฮ้องนะครับ หันก่อ แต่อย่างว่านั้นนะ <laughs> ถ้าจะมาฮ้องแบบไตลื้อนะ มันฮ้องบ่ได้แล้วครับ <laughs> เสียงมันปิ้นไปหมดนะครับ <laughs> ท่านไปศึกษาเอาคนเดียวแล้วก็ หันก่อ อันนี้มันเป๋นก๋านอันสำเนียงเจียงใหม่ไตยวนน่ะ ทั้งท่านจะเป๋นฝรั่งมังค่า เข้ามาอย่างใดก็จ้างนะครับ ขอหื้ออ่านไปต๋ามอันหลักภาษาไทยนะครับ หันก่อ ต๋ามหลักภาษาไทยตี้ต้านเฮียนมาน่ะ ต้านเฮียนมาน่ะ และท่านอ่านไปต๋ามหลักนั้นน่ะ โดยมีข้อกำหนดอยู่ว่านะครับ ไอ้กำตี้มีจุดอย่างเงี้ย เนี่ย คือออกเสียงโทพิเศษน่ะ ป้น หน้า หันก่อ อันล่านะ เข้าสู่ เนี่ย หื้อ หันก่อ อันอื่นก็อ่านไปต๋ามนั้นน่ะ อย่างมีกำไม้จัตวาอย่างเงี้ย หันก่อ นั่นน่ะ ก๋ำหนด หันก่อ เนี่ย อด หันก่อ เนี่ย มันเป๋นอย่างเงี้ย หันก่อ บางครั้งเนี่ย อันเสียงอย่างอี้นะครับ เมื่อเฮาปริวรรตออกมาเนี่ย เสียงอัน <laughs> เสียงจาวล้านนาเจียงใหม่เปิ้นออกอด แล้วก็ก๋ำหนดนะครับ มันออกเสียงจัตวานะครับ อันภาษาไทยเปิ้นบ่มีอันใส่ไม้จัตวาอย่างอี้นะ ก็เอากำว่าอดเนี่ย หันก่อ เพราะฉะนั้นเฮาก็ยกกฎเกณฑ์ <laughs> นั้นหมดนะมา ยกกฎเกณฑ์อันตี้มันนั้นบังคับของไทยออกไปพ่องนะครับ บ่ใจ้ว่าเอามาหมดอะ อย่างกำว่าตี้เปิ้นเขียนบ่ได้ของเฮาเอาเข้าเนี่ย ถ้าเขียนได้นะ หันก่อ มันก็จะต้องใส่จุดเข้าไป หันก่อเนี่ย หรือจะดัดแปลงได้ก็แล้วแต่ หันก่อ นะ เป๋นหันก่อ เพื่อหื้อมันได้ต๋ามเสียงของภาษาล้านนาไตยวนนะครับ หันก่อ วันนี้เฮาลองมาอ่านนะครับ ผมอ่านหื้อฟังนะครับ หันก่อ ถ้าตั๋วใดมันบ่ตรงบ่ตัดกั๋น เสียงมันบ่ตรงบ่ตัดบ่แน่น ท่านก็ท้วงมาได้นะครับ หันก่อ เอาอ่านเลยนะครับ หันก่อ อันนี้ หันก่อ เดี๋ยวไล่ไปก่อน อันนี้มันก๋ำ หันก่อ ก๋ำ เสียงจัตวา นด หันก่อ เนี่ย ก๋ำหนด หันก่อ อด หันก่อ เนี่ย อด ป้น เนี่ยนะ อย่านะ อยู่อย่านะ อันอย่าเนี่ยมัน อย นะครับ หื้ออ่านออก ยอยักษ์ไทยนะครับ หันก่อ อย่า หันก่อ กวนแก๋ม มันออกเสียงจัตวานะครับ อันอื่นก็หื้ออ่านไปต๋ามภาษาไทยนะครับ หันก่อ หน้า หันก่อ ล่า อันนี้หันก่อ กำตี้มีจุดออกเสียงโทพิเศษ ต๋าม หันก่อ จัก หันก่อ เข้า หันก่อ สู้ ปี้นะ ปี้เป๋นเสียงโทปกตินะครับ หันก่อ ปี้นะครับ หันก่อ อันเนี้ย ตั๋วพอพานรอเรือเนี่ย หื้ออ่านตั๋วพอ พออย่างเดียวนะครับ ในภาษาล้านนาเปิ้นปะละโฮง <laughs> เปิ้นว่าปะละโฮงอะฮะ ใส่ไม้เหยาะก็หื้ออ่านเป๋นพออย่างเดียว อ่านว่าแพร่นะ แพร่ ไม่ใช่แพร่นะครับ เมืองแพร่นะ แพร่เจ้า หันก่อ หันก่อ อันหื้อเศร้า หันก่อ อยู่นะ อยู่ อยู่ยายังยาก หันก่อ อย นี่ต้องอ่านเป๋นยอยักษ์ไทยนะครับ หันก่อ อยู่สุข กวน หันก่อ ต้องมวยลัน หันก่อ ผิดกั๋นจ๋า หันก่อ ถ้อย หลบตั๋วจ้อย เป่านะครับ เป่านะครับ <laughs> ไม่ใช่เปล่านะ อันเปิ้น อันภาษาไทยเปิ้นเขียนว่าอี้ มันเปล่านะครับ <laughs> เปล่า อันนี้เฮาเป่านะครับ เป่า มันต้อง ลอลิง บ่ต้องไปอ่านนะครับ อันนี้นะ ไอ้ ปอลอนะ <laughs> อ่านปอตั๋วเดียวนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ อันตั๋ว อันนี้มันตั๋วยะนะครับ หันก่อ นั่นนะ ตั๋วยะนะ อันนี้มันตั๋วยะนะ หื้อมันออกเสียงยอยักษ์แบบล้านนานะครับ หันก่อ หันก่อ ตั๋วยะ หันก่อ ย่อ ย่อนะครับ บ่ใจ้ย่อนะ ย่อนะครับ อ่านมันย่อนั่นน่ะ มันเป๋นยังไง ถ้าท่านฮู้หลักก๋านนี้แล้ว ท่านเขียน ผมเขียนไว้อี้แล้ว ท่านถึงจะแม้เป๋นฝรั่งมังค่าหยัง หื้ออ่านไปต๋ามหลักภาษาไทย แล้วก็มีข้อแม้อยู่ว่า อันกำตี้มีจุดอ่านออกเสียงโทพิเศษอะ กำมีไม้จัตวา หื้อออกเป๋นเสียงจัตวาแบบเจียงใหม่นะครับ แล้วท่านอ่านไปนะครับ อันตั๋วตี้มันดำๆ ท่านก็อ่านไปต๋ามแบบภาษาไทยนะครับ เนี่ย แล้วท่านจะได้สำเนียงเจียงใหม่ไตยวนไปเลยนะครับ หันก่อ อันนี้คือสำเนียงเจียงใหม่ไตยวนนะครับ เอาเลยนะ อ่านเลยนะครับ กำหนดพรหม สั่งจมบ่ป๊น ลังอดอยู่ป๊นเดือนแฮม อย่าไปฟั่งกึ๊ดอันอื่นกวนแก๋ม ป๊นเดือนแฮม แผวฮอดเดือนหน้า กั๋นนายบ่หัน ผัวแปงขวัญหล้า ก็ต๋ามตี้จมจักยก หนีตางบ่เตียว เหลียวเข้าป่าฮก เหมือนบ่สู้เปิงกา กำดังนี้ตู่ปี้เจียรจา เจื้อนี้กา ฮีตเมืองแพร่เจ้า เมียละผัวหื้อมัวหม่นเศร้า ของบ่เกยมีป้อยปบ อยู่สุขสงวน บ่กวนบ่ฮบ บ่วิวาทต้องมวยลั่น บ่จ๋าว่าต๊าด่าย่อผิดกั๋น จ๋าม่วนงันแม่นตัดโล่งถ้อย เมียตุ้มผัวหลบตั๋วหนีจ้อย ผัวกอยกองเป่าเว้ นะ อันนี้คือสำเนียงเจียงใหม่ไตยวนนะครับ อันเปิ้นเขียนค่าวโบราณหันก่อ เปิ้นก็เอากำไทยติดมาพ่อง หันก่อ วิวาท <laughs> หันก่อ วิวาทนะครับ หันก่อ หันก่อ วิวาทต้องมวยลั่น หันก่อ มันก็เปิ้นก็ เฮาก็อนุโลมกั๋นนะครับ ถ้ามีกำไทยมาป๋นมาพ่อง หันก่อ ก๋านเขียนค่าวแบบโบราณนะ <laughs> เปิ้นก็มีมานะครับ หันก่อ ครับ อันนี้คือสำเนียงเจียงใหม่ไตยวนนะครับ หันก่อ เอาอักษรไทย เอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ หันก่อ แล้วก็ปริวรรต <laughs> ก็คืออันเสียงตี้เปิ้นบ่ได้เนี่ย เขียนบ่ได้ เฮาก็ปริวรรตนะ ในแนวทางของเวียดนามน่ะ เวียดนามไปใส่ เอาอักษรอาราบิกมานะ เขียนแล้วไปใส่จุด ใส่หมวก ใส่ขีด ใส่หมดสะปะสะเปะแล้วก็มา เปิ้นก็เอาหื้อมันได้ต๋ามเสียงเปิ้นน่ะ เนี่ย หันก่อ เนี่ยคือตั๋วอย่างในโลกเนี่ยตี้มันทำกั๋น หันก่อ ก๋านปริวรรตภาษานะ อันนี้ก็คือก๋านปริวรรตภาษาล้านนาแบบตี้ 3 นะครับ ต๋ามสำเนียงกำอู้ของจาวเจียงใหม่ไตยวนนะครับ <laughs> หันก่อ ก็เขียนกั๋นได้อย่างอี้นะครับ หันก่อ สำหรับไตลื้อกับไตยอง ท่านก็ไปคิดค้นกั๋นเอาเองนะครับ ครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ